พออบรมเสร็จก็ เดินไป วัดที่ไปอบรมอ่ะเดินไปวัดนะ เดินธรรมยาตรานะ หลวงพี่ก็นำเดินอ่ะ เดิน อยู่หน้าสุดเลยนะเดินนะเดินจากเขาชนไก่ไป ตามหลังก็จะมีพระพี่เลี้ยงแล้วก็มีธรรมทายาทยังไม่ได้บวชนะ ยังไม่ได้บวชนะเดินแถวตอนเรื่องหนึ่งนะเดินเดินเดิน ก็มีทีวีอยู่ช่องหนึ่งนะ เขาก็มาถ่ายเนาะ เขาก็นั่งรถมาถ่าย คือเขาก็มีกล้องนะ เราก็มีกล้องนะ ต่างคนต่างมีกล้อง หลวงพี่ก็ บอกกล้องของเราว่าช่างกล้องเราว่า ถ่ายสวนไปเลย ตอนนั้นห้าว ยังหนุ่มนะตอนนั้นมัน หนุ่มอะนะมันเลือดหนุ่มอะ เขาถ่ายแล้วได้เราก็ถ่ายก็ได้ถ่ายสวนไปเลย ก็เลยเกิดเหตุการณ์ถ่ายสวนกันไปสวนกันมาโอ้โหสนุกจังเลยนะ เขาก็ถ่ายเราเราก็ถ่ายเขาอะนะ สวนกันนะ เราก็เดินเขาก็ถ่ายเรา พอตกค่ำเขาก็เอาภาพหลวงพี่ไปออก โยมเห็นก็อ้าวนั่นหลวงพี่สุภโชคนี่ <laughs> ใช่ไม่ผิดหรอกหลวงพี่นี่แหละ <laughs> ก็เดิน
ธุรกิจกับจิตใจ พัฒนาไปด้วยกัน ทานศีลภาวนาทุกวัน นี่แหละชีวิตฉัน เป็นชีวิตนักปฏิบัติธรรม